ตั้งแต่ใช้ MCARE มา ตอนนี้อยู่ระดับแพลทินัมครับ ได้ส่วนลด 15% คุ้มสุดๆครับ ทำงานก็ทำเต็มที่ พักก็ไปกันยาวๆเลย 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนี่นั่งแบบสบายๆ คนนั่งก็สบาย คนนั่งหลับตลอดทาง <laughs> ผมพารถปาเจโร่และปิกอัพอีก 4 คันมาเช็คที่ศูนย์ประจำ เวลาเข้าศูนย์บริการเขาเซลล์เขาก็จะแนะนำให้เราโหลดแอป M-Drive ใช้รถเยอะเลยยิ่งต้องเอามาเช็คก็เลยได้ส่วนลด MCARE ซึ่งสะดวกมาก หรือว่าบางทีเราก็จะเปิดดูข่าวสารแล้วก็เช็คข้อมูลรถของเราใน M-Drive เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์มีความมั่นใจครับ ช่างเขาก็ดูแลแนะนำทุกอย่างระบบไฟฟ้าต่างๆอะไรพวกนี้ต้องใช้ช่างแล้วก็อุปกรณ์โดยเฉพาะขับไปนี่ก็คือเหมือนได้รถใหม่ออกไป ตัว MCARE มีส่วนลดให้มีอะไรให้สบายกระเป๋าขึ้นเยอะครับ พาแฟนไปเที่ยวทานอาหารอร่อยอร่อยสบายๆ ถ้าเป็นคะแนนผมให้ 10 เต็มเลยครับ
MCARE ยิ่งเข้าศูนย์บริการต่อเนื่อง ยิ่งได้ส่วนลดพิเศษผ่านแอป M Drive
MCARE ยิ่งเช็คยิ่งใช่ครับ
ศูนย์บริการมิตซูบิชิ เราดูแล คุณแค่ขับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.